ตั้งจุดสกัดกันพอดีก็มีผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งขี่รถผ่านมา
สองคนนี้เขามียาบ้าในครอบครองเห็นด่านอยู่ข้างหน้าก็เบรกหัวทิ่มเลยครับ
พี่เนี่ยฉันบอกแล้วเห็นไหมเนี่ยตำรวจเต็มไปหมดจะทำยังไงเนี่ยฉันบอกแล้วอย่าไปยุ่งกับมันยาบงยาบ้าเนี่ยโอ้ยนี่ทำยังไงตอนนี้จะไปเจอที่ไหนแล้วเนี่ยทำยังไงดีตาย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  ตายตาย
นั่นเลยครับซ่อนตรงนี้แหละยัดเข้าไปในปากเมียนั่นแหละปากมากร้องดีนักทีนี้ไม่ตายหรอกอย่ากลืนเข้าไปก็แล้วกันไม่งั้นจะตายตั้ง6 เม็ดนะครับ
ไม่ตายหรอกแต่อย่าเสือกกลืนเข้าไปละ นิ่งๆสิเดี๋ยวเขาก็รู้หรอก นิ่งๆ
อ้าวแล้วจอดทำไมครับคุณ
เมียผมไม่สบายครับ
นะครับ
ครับ
อ้าวแล้วเป็นอะไรครับคุณผู้หญิง
อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวหลุดฉันพูดเอง
ปวดหัวครับโอ้ยตัวร้อน
ปวดมากไหมครับ
ก็มากครับกะว่าจะพาไปโรงพยาบาลหน่อยครับ
คุณตำรวจก็คุยอยู่นานเพราะเขาสงสัยครับมันมีพิรุธนี่นาทำไมไม่ยอมพูดยังไงก็ไม่ปล่อยทางฝ่ายภรรยาก็อมยาบ้าอยู่ตั้งหลายเม็ดจะกลืนน้ำลายก็ไม่กล้ากลัวตายก็เลยเป็นแบบนี้
อ้าวแล้ว แฟนคุณเขาเป็นอะไรครับ
เอาไหลย้อยออกมาแล้วครับยา
เดี๋ยว ครับคุณอ้าปากสิครับ ไหนครับอ้าปากบ้วนออกมาดิ
ยี่เหลืองอ่อยไปทั้งปากเลยยาบ้ามันละลายเละเทะหมดเลยครับแหละ
โอ้โหแล้วอมเข้าไปได้ยังไงนี่อมเข้าไปกี่เม็ดนี่ฮะ
ตาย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 
โอ้โหคุณตำรวจยังจะไปบ่นเขาอีกก็คุณตำรวจนั่นแหละคุยซะนานเชียวถ้าเผลอกลืนเข้าไปแล้วก็ช็อกตายพอดี
เลยบอกน้องเนี่ยลองอ้าปากให้ดูหน่อยสิพออ้าปากมาก็เลยเจอยาบ้าเหลืองอยู่เต็มปากเลยครับ
ขอขอบคุณ10ตำรวจโทธนพลก้อนทองผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภอ.เมืองจังหวัดชลบุรีเจ้าของเรื่องยาบ้าในปาก